สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นป.4 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนกันใน รายวิชาการงานอาชีพนะคะ ซึ่งเราได้เรียนรู้กันไปคาบก่อนนะคะ เกี่ยวกับการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บตู้เสื้อผ้า โต๊ะหนังสือ ตู้รองเท้า อะไรก็แล้วแต่โต๊ะนักเรียนโต๊ะทำงาน โต๊ะเรียนหนังสืออย่างนี้นะคะ เราก็จะมีระบบเป็นขั้นเป็นตอนในการจัดเรียงจัดเก็บนะคะ ในคาบที่แล้วเราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้นี่ก็เพื่อให้มันสะดวกต่อการใช้งานของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ เป็นการสร้างระเบียบวินัยให้กับตนเองด้วยนะคะ ฉะนั้น สำหรับวันนี้นะคะ คาบนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆทำในหนังสือหน้าที่ 24 ถึง 26 นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ คือให้เด็กๆนะคะ เรียงลำดับขั้นตอนในการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้นะคะ โดยนำอักษรที่อยู่ข้างหน้านะคะกไก่ขไข่คควายนะคะ ไปเรียงให้ถูกนะคะว่าอันไหนคือขั้นตอนที่ 1 อันไหนคือขั้นตอนที่ 2 อันไหนคือขั้นตอนที่ 3 นะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 หน้านะคะ เด็กๆอย่าลืม เขียนชื่อให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วคุณครูจะตรวจให้คะแนนนะคะ ในหน้า 26 นะคะ เด็กๆเขียนชื่อข้างล่างให้คุณครูด้วยนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งเข้าในกลุ่มไลน์ให้คุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ ตรวจให้คะแนนค่ะ สำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ